หมา แล้วแกะอ่ะลูก แกะอันไหนคะ แกะ ชี้แล้ว ยีราฟเหรอ ไหนยีราฟชี้ให้แม่ดูหน่อย ไหนลองชี้ดู อะไร อะไรอะลูก โอ้ย อะไรแล้ว ไหนแกะ แกะ แกะชี้สิ เออเก่งจังเลย หมูเหรอลูก หมูอุดอุดแกะ กบเหรอลูก
กบ
กบ
หมา
หมา
กบ
กบ
หมา
หมา ยีราฟเหรอลูก ยีราฟอยู่ไหน หาดูซิ ไหนยีราฟชี้ค่ะ ชี้ให้แม่ดูหน่อย ไหนไหนยีราฟตัวไหนคะ ชี้ชี้แล้ว ชี้ให้ดูหน่อย Apple ไหน apple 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 อันไหนคะ เออเฮ้ยอันนั้นนะ apple <laughs> apple ดอกไม้ล่ะคะ ดอกไม้ ไหนดอกไม้
เดียวเดียว
นี่เหรอ เออสวยเก็บเก็บโอ้เก็บไม่ได้ลูก มันอยู่ในนั้น มันเป็นรูปภาพถูกมันเก็บไม่ได้
เก็บ
มันเก็บไม่ได้ค่ะ มันเก็บไม่ได้ ในเป็ดเหรอลูกเป็ด เป็ดกาบกาบเหรอนะอันไหนอ่ะ นี่เหรออ๋อเป็ดกาบกาบอยู่นี่ อันนี้อะไรคะอ๋อมือ โอ้โหเก่งมากเลย มือ ไหนชี้ยีราฟให้แม่ดูหน่อยเลยแม่อยากเห็นยีราฟมากเลย ยีราฟลูกยีราฟไหนขอดูหน่อย ขอดูยีราฟหน่อยได้ไหมคะมือเอามือเก็บไว้ก่อนอะกาบกาบค่ะ อันนี้กาบกาบยีราฟกระต่ายอะลูกกระต่าย ไหน เจอไหมกระต่ายอะเอาหากระต่ายไม่เจอแล้วทำไงดี อันไหนนะกระต่าย กระต่ายอันไหนคะชี้เร็วใช่ไหมไหน ชี้ ชี้อันนี้เหรอ <laughs> ชี้แล้ว ชี้หน่อย โอเค <laughs> เก่งมาก ยีราฟอ่ะลูก หนูยังสอบไม่ผ่านเลย ยีราฟ ยีราฟคอยาว อันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนั้นหอยลูก หอย หอยทาก ยีราฟอ่ะ ยีราฟตัวไหน ยีราฟ ไหนชี้ให้แม่ดูหน่อย ยีราฟ เก่งมากเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะ แกะ แกะอันไหนคะ โอ้ อันนี้เหรอ โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย ผึ้งเหรอลูก ผึ้ง ผึ้งอยู่ไหนนะ มาดู โอ้ ผึ้ง โอเค โอเค อ่ะ ชี้ค่ะ ชี้ด้วย อ่ะ ผึ้ง เก่งมาก เก่ง เก่ง เยี่ยม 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 เยี่ยมมากค่ะ โอเค ค่ะ ผึ้ง เออ หมู หมูอู๊ดอู๊ดเหรอคะ โอ้ย หมูอู๊ดอู๊ด หมูทำไม หมูมันอยู่ในบ้านเหรอคะ อ๋อ หมูอยู่ในบ้าน บ้านสีชมพู บ้านสีแดง หมูสีชมพู
มีคู่
อันนี้ไม่ใช่ นี่สีขาว สีขาว อันนี้สีเขียว สีฟ้า
ฟ้า
ใช่ค่ะ เก่งมากเลย กบ โอ้ค่ะ กบ กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง ที่กบมันร้องก็เพราะว่าท้องมันปวด ใช่ไหม ปวดท้อง กบมันปวดท้อง โอเค จบคลิปดีกว่านะคะ เก่งมากแล้ววันนี้ บ๊ายบายก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จ้า แล้วก็บ๊ายบาย นี่ไง บ๊ายบายกล้องเหรอ บ๊ายบายกล้อง บ๊ายบาย เอ้า
บ๊ายบาย
เสร็จ